ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน
ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดอกไม้
ข้ารู้สึก ดีใจ เป็นเกียรติอย่างยิ่งสำหรับชีวิตที่เกิดมา ในครั้งหนึ่งของชีวิต ที่ได้มีโอกาส
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดอกไม้บาน
การพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมของครูผู้ช่วยสู่ครูมืออาชีพเนี่ยเป็นโครงการที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 32 เนี่ยต้องการพัฒนาทักษะการปฏิบัติงานของครูที่เป็นครูผู้ช่วยกำลังจะเข้าสู่วิชาชีพครูอย่างแท้จริงนะเรื่องคุณธรรมจริยธรรมเป็นเรื่องสำคัญ เพราะว่าครูนะเป็นหัวใจในการที่จะพัฒนาการศึกษาของไทย ครูจำเป็นที่จะต้องเข้าใจ ว่าคุณธรรมจริยธรรมนั้นมันเป็นของควบคู่กับการเรียนการสอน เป็นสิ่งที่จะต้องนำนะ คุณลักษณะของครูเองเนี่ย เอาเรื่องคุณธรรมจริยธรรมมาเป็นต้นแบบสำหรับนักเรียน ถ้าครูไม่รู้ไม่เข้าใจนะหรือว่ารู้แต่ไม่ได้สนใจไม่ใส่ใจเนี่ยการพัฒนาทักษะในการปฏิบัติงานของครูก็จะมีปัญหา ความเข้าใจมันก็จะไม่ก่อเกิดกับในเรื่องของผลสัมฤทธิ์ของเด็ก ไม่ก่อเกิดกับเรื่องคุณภาพของเด็ก รวมไปถึงอาจจะทำให้เด็กเนี่ยเบื่อกับการเรียนการสอน แต่ถ้าคุณครูเข้าใจแล้วประยุกต์ในเรื่องของเรื่องคุณธรรมจริยธรรมมาเป็นวิถีชีวิตในการจัดการเรียนการสอนเนี่ยคุณครูก็จะมีทักษะการปฏิบัติงานที่ดีเยี่ยม มีเจตคติที่ดี มีความตระหนักในวิชาชีพครู แล้วก็จะนำเรื่องเหล่านี้ไปสู่การจัดการเรียนการสอนอย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็จะทำให้สิ่งต่างๆที่กำลังเป็นปัญหาในตัวเด็กของเราเนี่ยนะกลับขึ้นมาพลิกไปสู่ในวิถีที่ดีนะเด็กของเราซึ่งเรามุ่งมั่นว่า เด็กมัธยมของเราเนี่ยจะเป็นโซ่ข้อกลาง แล้วก็จะเป็นเด็กดี แล้วก็เป็นอนาคตของชาติที่ดีในอนาคตตรงนี้เราจึงได้มีกิจกรรมนี้ เพื่อจะสานต่อให้เป็นต่อเนื่องไปทุกปีจัดทุกปีค่ะ
สำหรับปีนี้ถือว่าเป็นปีที่ 3 เข้าปีที่ 4 นะคะ แล้วก็ครูผู้ช่วยที่เราอบรมมาเนี่ยรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ 4 แต่ว่ารุ่นนี้พิเศษนิดนึงคือรวมรุ่นระหว่างรุ่น 3 และรุ่น 4 ด้วย ซึ่งรุ่นที่ 1 ที่ผ่านการอบรมไปแล้วก็ผ่านกระบวนการทั้ง 3 ขั้นตอนนะเพราะว่าในการอบรมนะคะ ขั้นตอนที่ 1 ก็คือเราจะให้ความรู้ในเรื่องของด้านวิชาการ มาตรฐานการปฏิบัติตนปฏิบัติงานความรู้นะคะ ด้านที่ 2 ก็คือมาตรฐานในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรม และครั้งที่ 3 ก็เป็นการนำเสนอผลงานนะคะก็จะมีการซิมโพเซียม แล้วก็ให้สมาชิกได้มาดูนะคะโดยกระบวนการในการอบรมของเรานะก็จะมีตั้งแต่การให้ความรู้ในเรื่องของการจัดแผนการจัดการเรียนรู้ การทำวิจัยในชั้นเรียน วิจัยเต็มรูปนะคะการทำ ID plan แล้วก็จะมีในส่วนของวินัยใกล้ตัวที่เป็นเรื่องกฎระเบียบกฎเกณฑ์ที่ครูยังไม่ทราบ เราก็จะมาปรับความรู้พื้นฐานให้เขาด้วย แล้วก็พิเศษล็อตนี้เลยก็คือเราส่งเสริมในเรื่องของความรู้ในการใช้เงิน เพราะว่าภาระปัญหาว่าครูมีหนี้สินเยอะทำยังไงเราเลยมาเริ่มต้นตั้งแต่ครูผู้ช่วยนะคะ โดยจะมีหัวหน้าในส่วนงบประมาณมาอธิบายแล้วก็แนะนำว่าเมื่อเรามีเงินเดือนเนี่ยเราจะใช้ยังไงบ้าง แล้วก็สิทธิประโยชน์ที่ครูผู้ช่วยจะต้องได้รับเมื่อเรามาเป็นครูเพราะบางคนไม่ทราบนะคะก็จะมีความรู้เพิ่มเติมในส่วนนี้ให้มากขึ้น จุดประเด็นสำคัญคือเราจะยึดตามมาตรฐาน 3 ด้าน มาตรฐานความรู้ประสบการณ์ มาตรฐานการปฏิบัติตน และมาตรฐานการปฏิบัติงานค่ะ
ครับสำหรับครั้งที่แล้วนะครับก็ที่ได้นำไปปฏิบัติใช้จริงๆเลยนะครับก็คือเรื่องของการวิจัยในชั้นเรียนนะครับตอนนี้ก็คือส่งผลให้ผมเนี่ยนะครับ ทำวิจัยเกี่ยวกับโรงเรียนสุจริตนะครับที่นำไปใช้กับในการพัฒนานักเรียนนะครับตอนนี้ก็คือได้ผลรางวัลก็คือชนะเลิศนะครับระดับประเทศมานะครับก็ถือว่าการอบรมครั้งนี้ก็คือทำให้ครูผู้ช่วยนะครับที่ก้าวเข้ามาสู่ในอาชีพของความเป็นครูนะครับที่จะเป็นครูมืออาชีพได้นะครับก็คือเป็นการพัฒนาให้เรา ได้พัฒนาตนเองไปขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็เป็นการปูพื้นฐานให้กับครูผู้ช่วยที่เข้ามาด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นนโยบายที่ดีของสพม.เรานะครับ หวังในเรื่องของครับคุณธรรมจริยธรรมนะครับที่จะได้รับการปลูกฝังนะครับ กับตัวเองแล้วก็เพื่อที่เราจะได้ปฏิบัติตัวให้เป็นแบบอย่างของลูกศิษย์นะครับ
ลมหายใจ